สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ได้เมนูทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ไปซื้อไก่มาค่ะ เป็นไก่เหลืองนะ แล้วก็จะมีใบยี่หร่า จะทำผัดพริกแกงไก่ใส่ใบยี่หร่านะคะ เตรียมเครื่องด้วยไก่เหลืองนะคะคุณผู้ชม เขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว อาจจะเหนียวเหนียวหน่อยนึง อันนี้ซื้อมาเนี่ย เจ็ดสิบบาทนะคะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่ แล้วก็ล้างก่อนนะในส่วนของไก่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบยี่หร่าหอมกลิ่นน้ำปลาใช่ค่ะคุณผู้ชม เคี่ยวเอาไว้ก่อน น้ำแห้งแล้วนะคะ พอแล้ว ปิดเตาก่อนนะ ย้ายก่อนนะคะ เนี่ยเราได้น้ำมันจากตัวไก่นะ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมันอันนี้ผัดไปเลย มันแผลบเลยคุณผู้ชมจ๋า อืม ต่อไป พริกแกงนะคะ ยังไม่ได้เปิดเตานะคุณผู้ชม กลัวมันกระเด็นใส่ เอาเผ็ดหน่อยๆเปิดเตาเลย เกือบล้นกระทะ มันมาติดอยู่หลังตะหลิวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ มันไก่มันยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุง รสชาติไปเลยนะคะ เติมน้ำได้อีกหน่อย มา น้ำตาลนะคะ รสดีก็ตามมา น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ อืม แล้วก็ซอสฝาเขียว เดี๋ยวค่อยชิมรสชาติอีกทีนึงนะจ๊ะ มา โอ้ยโย ไก่ลงไปเลยนะคะ เสียงดังมาก โอ้ยโย อะไรกันนี่ กระเด็นกระดอน พอใส่ไก่ลงไปน้ำหายหมดเลยนะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ทำกับข้าวไปฟังโม้ไปด้วยนะคะ เราจะชิมค่ะ เป็นการล้างช้อนไปในตัว ชิมรสชาติก่อนนะคะ อืม รอด รสชาติดีแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้เนื้อไก่มันนุ่มๆหน่อย ใบยี่หร่าเข้าแล้วนะคะ เขาบอกว่า หอมยี่หร่า รสร้อนแรง สมัยเด็กๆที่เรียนนะคะ เขาท่องเป็นกลอนเลย อืม กลิ่นมาแล้วจ้า หอมเชียวคุณผู้ชม เขาบอกว่ามันจะคล้ายใบกะเพรานะ แต่กลิ่นมันจะไม่ไม่ไม่เหมือนกะเพรา เอาละเอาละกลิ่นหอมแล้วคุณผู้ชมจ๋า ดูสิจ๊ะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะคุณผู้ชม หกอยู่ตรงปากถ้วยนี่แหละ โอ้ยกลิ่นหอมมาก และแล้วกับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดพริกแกงไก่ ใส่ใบยี่หร่านะคุณผู้ชมจ๋า กลิ่นหอมมากๆเลย มาจากคุณผู้ชม ช้อนกลางพร้อมแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ตักข้าวมาทานด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้ไก่ชิ้นโตๆ เผ็ดๆเลยนะ